วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
5 ปีนะคะ นะคะ ยามาฮ่า 5 ปี
ยามาฮ่าเท่านั้น รับประกันทั้งคัน 5 ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ VIP จาก Yamaha Pro Care ตลอด 5 ปี
ประกันดีจัด คุ้มค่านานถึง 5 ปี 5 ปี ยามาฮ่า
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดบ้านบุ่งกกเรียงหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ หิรันสาราช ปลัดอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ปฏิบัติหน้าที่ดูแลประจำตำบลห้วยใหญ่ เปิดประชุมขอความเห็นชอบชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยใหญ่ในการขออนุญาตใช้พื้นที่ของโรงเรียนบ้านบุ่งกกเรียง เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงจากการเดินทางกลับมาจากพื้นที่สีแดง โดยมีนายธีรธรรมบัวทอง กำนันตำบลห้วยใหญ่ นายประดิษฐ์ปิ่นนางผู้ใหญ่บ้านบุ่งกกเรียง นายประเวศสอนสุภาพผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุ่งกกเรียง นายสำรวยกาจันทร์รองนายกอบตห้วยใหญ่ ร่วมประชุมและชี้แจงถึงความจำเป็นในการขอใช้พื้นที่ให้กับชาวบ้านบุ่งกกเรียงได้รับรู้ถึงเหตุผลภายหลังชี้แจงได้มีการเปิดโอกาสให้มีการซักถามและพูดคุย หลังจากนั้นได้มีการลงมติ โดยเสียงส่วนใหญ่ให้ความเห็นชอบในการอนุมัติให้ใช้พื้นที่โรงเรียนบ้านบุ่งกกเรียงเป็นสถานที่กักตัว ผู้ที่มีความเสี่ยงจากการเดินทางกลับจากพื้นที่สีแดง ประจำตำบลห้วยใหญ่ ในการประชุมครั้งนี้มีชาวบ้านบุ่งกกเรียง เข้ามาร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น 95 ครัวเรือน ทั้งนี้ถือเป็นการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ร่วมผนึกกำลังกันเพื่อป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่ โดยใช้โรงเรียนบ้านบุ่งกกเรียง ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ใช้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนแล้ว